เป็นป้ายก่อนนะครับ อย่างที่บอกงานทุกอย่างด่วนมาก ก็อยากให้ทางคณะแพทย์ของโรงพยาบาลหัวตะพาน ได้กล่าวอะไรกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านอาจจะแสดงเจตนารมณ์อะไรหลาย ๆ อย่างก็เรียนเชิญครับ
ครับในส่วนของพระพระคุณเจ้าครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในส่วนของโรงพยาบาลหัวตะพานก็ รู้สึก ภูมิใจนะครับ แล้วก็ ครับในส่วนของโรงพยาบาลหัวตะพานก็รู้สึก ภูมิใจครับ แล้วก็จริงๆในส่วนตัวก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับ แล้วก็
ผมสิไปโหลดเอาอยู่ไสได้น้อ
ระลึกถึงหลวงปู่เสมอครับ แล้วก็ภูมิใจมาก แล้วก็รู้สึกว่า เป็นเกียรติมากนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องพยายามทำให้ ดีนะครับ เพราะว่า ในส่วน ในส่วนทรัพย์มรดกของหลวงปู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเงินที่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนร่วมกันทำบุญมานะครับ เพราะนั้นก็เป็นเงินที่มี คุณค่ามากมากกว่าเงินอื่นๆนะครับ เพราะว่าตั้งใจถวายสงฆ์ตั้งใจทำบุญ เพราะนั้นเมื่อเราได้รับเงินก้อนนี้มาก็ต้องทำให้สมบารมีหลวงปู่ครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆเนี่ยขออนุญาตได้มอบให้ หมอสมฤทธิ์นะครับ ซึ่ง เป็นแพทย์ที่